สิ่งไหนที่เป็นตัวพิสูจน์ว่าเวลาเราฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านไหนแล้ว มันได้ผลกับชีวิตของเรานะคุณโยมนะ เวลาเราฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านใด ๆ ก็ตามเนี่ย ถ้าเราฟังแล้ว เรารู้สึกว่ามีความโลภน้อยลง โกรธน้อยลง หลงน้อยลง ทิฏฐิมานะของเราที่มีเนี่ยลดน้อยลงนะ แสดงว่าเราเนี่ยฟังธรรมของพระอาจารย์ท่านนั้น หรือปฏิบัติตามพระอาจารย์ท่านนั้นแล้วมันได้ผล แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยฟังธรรมะของอาจารย์ท่านนั้น หรือว่าปฏิบัติตามอาจารย์ท่านนั้นแล้ว เรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมีทิฏฐิมานะมากขึ้น มีตัวมีตนมากขึ้น โกรธใครว่าก็ยังรู้สึกโกรธอยู่ เวลาเห็นอะไรใครเด่นใครดี ก็ยังอยากดีอิจฉาของเขาอยู่ เอาง่ายๆยังมีนิสัยลบๆที่ไม่ได้ลดละอยู่เนี่ยนะคุณโยมนะ ยิ่งฟังธรรมมานะตัวตนยิ่งสูงขึ้น ยิ่งฟังธรรมยิ่งเกลียดพระอาจารย์สายอื่นมากขึ้น ยิ่งฟังธรรมแล้วจิตใจวุ่นวายว้าวุ่นมากขึ้น นั่นแสดงว่าเราฟังธรรมของพระอาจารย์ท่านนั้นไม่ได้ผลนะคุณโยมนะ ดังนั้นถ้าจะให้ได้ผลเนี่ยนะ มีวิธีง่ายๆเลยคุณโยม น้อมสติในการฟังธรรม ฟังธรรมเสร็จแล้วนำมาพิจารณาตนเอง เอามาพิจารณาดับข้อเสียของตนเองนะคุณโยมนะ นี่แหละก็เป็นวิธีในการฟังธรรมแล้วมันได้ผลนะคุณโยม เจริญพร